สวัสดีพวกเราเผ่าคนป่าสีดำ
สวัสดีพวกเราเผ่าคนป่าสีขาว
สีขาวสะอาดมากเหรอ สะอาดเท่าหัวใจฉันไหม
ไม่ต้องพูดเลย พวกเราอ่ะจะมาแข่งกินอาหารสีกัน
ได้ ทั้งที่หมู่บ้านใกล้กันแท้ๆใกล้กัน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 
เฮ้ยพวกเนี้ยป่าเถื่อนจังเลย จะแข่งกินอาหารสีกับเขาไหม ไม่กินก็ต้องกินแหละ เพราะว่าเราเตรียมของที่ดีที่สุดในหมู่บ้านเรามาแล้ว
นี่ไง นี่ไง
สีขาว
สีดำ
นี่
วันนี้ฉันขอเริ่มก่อนก็แล้วกัน เอาสีขาว
นั่งลงแกะกันเลยดีกว่า
ตกใจหมดเลย
ในนี้น่ะมีหลายซองเลยนะไอ้อ้วนดำ
อย่างนั้นเหรอใจดำเพชรปี
ใช่แล้ว
เฮ้ยโอ้ได้ตั้ง5 ซองเลย5 ซอง5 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 ซอง
ฉันว่าเขาไม่ได้ป่าเถื่อนแล้วล่ะ นี่มันบ้า
เฮ้ยน้ำมันของฉัน
พอแล้วเรามารีวิวเลย ดูของฉันนะ
กินแล้วนะ
น่ากินจัง
หมดแล้ว
ในของพวกเธอล่ะ
พวกเธอกินนานเกินไปแล้ว พวกเราก็หิวนะ มานี่ ดูพวกฉันนี่ ว้าว นี่ ของฉันรสเกลือ
ส่วนของฉันรสพริกไทยดำ
ดูนะ อุ๊ย
อ้าวเธอทำอาหารถูกเหรอ
กินของพวกฉันเฉยเลยนะ ดูนะ รสเกลือเค็มได้ใจ
ทำไมพวกเธอกินน่าอร่อยจัง ขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้ นี่มันอาหารเผ่าฉัน
ยังไงก็ช่างแต่ฉันคิดว่าของฉันอร่อยกว่าอยู่แล้วเพื่อนๆคิดว่าของใครอร่อยกว่ากันคอมเมนต์เลยนะครับ
คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเป็นหยก Family ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย